สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับคลิปนี้เป็นกิจกรรม Giveaway ครับผมนั่นก็หมายความว่ามีการแจกของรางวัลกันอีกแล้วนะครับผมผู้โชคดีทั้งหมด 5 ท่านวันนี้นะครับผมจะรับ ID ในกิจกรรม Giveaway นะครับเพื่อที่จะแจกน้อง เป็นพลขับครับผม เป็นพลขับนะทุกคนแหมเรียกน้องก่อนเลยเป็นพลขับครับผมตัวนี้เลยน้องแอนนาครับผม เจ้าแวมน้องแวมไพร์น้องสายเลือดแวมไพร์โอ้พูดผิดพูดถูกนะสายเลือดแวมไพร์หุ่นดีคนนี้ครับ แอนนาครับเลื่อนหน่อยแล้วเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยเลื่อนช้าเหลือเกินนี่ครับ น้องแวมไพร์สายเลือดผีดิบหุ่นดีขนาดนี้นะครับแต่หน้าตาก็จะดุไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็นคนขับของเจ้ามาครับคือน้องแอนนา นะครับเมื่อเปิดใช้ความสามารถเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้อีกนะครับ 7.5% เลยนะและที่สำคัญนะครับ ในขณะที่เปิดใช้ความสามารถคือโยนป้อมไปเนี่ยยิงเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้การฮิวเลือดกลับเข้ามาด้วยนะทุกคนตาม damage ที่ทุกคนยิงไปเลยก็เรียกได้ว่ามาก็จะสามารถฮิวเลือดได้ เขาเรียกว่าโยนป้อมไปยิงได้ damage ได้แล้วก็ ฮิวเลือดได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะก็ถือว่าเป็นคนขับมาที่ดีอีกหนึ่งตัวทุกคนก็ถือว่าน่าใช้นะสำหรับตัวนี้ครับ นะ โอเคฮะนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่เปิดขายนะทุกคนต้องสุ่มอย่างเดียวสำหรับคนที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีโปรแกรมหรือมีโอกาสที่จะได้มานะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้นะ เพื่อจะได้รับคนขับไปรอนะสักหนึ่งตัวนะทุกคนหลังจากใครที่พลาดเจ้ากัปตันคลาย นะครับกัปตันคลายไปนะครับก็สามารถที่จะ มาลง ID ไว้ในกิจกรรมครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นคนขับมาที่ดีหนึ่งตัวโอเคตอนนี้ผมเห็นแวบๆผมมีเหรียญอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูก่อนแล้วค่อยไปดูกติกากันอ่ะเปิดเหรียญให้ดูก่อนครับ ของแรกเหมือนเดิมครับเปิดไป นะเขาเรียกว่าขั้นเวลาครับทุกคน นะไม่ได้อะไรมากมายเอ้ามีเซราฟครับ เปิดได้อะไรครับโอ้โห ได้แต่ชิ้นส่วนปืนนะทุกคน เปิดดีครับ นะผมจะไม่เก็บรอแล้วครับผมคือเปิดไปเลยครับ นะไม่รอทำคลิปแล้วสำหรับการเปิดกล่องเหลือคลิปการเปิดกล่องสุดท้ายอีกกล่องเดียวก็คือกล่องละ300นะ อันนั้นเราก็จะทำให้เพื่อนได้รับชมกัน แต่อันนี้คือเปิดไปเลยครับไม่ทำแล้วทำไปแล้ว นะครับเปิดให้หมด นะครับมีโอกาสเปิดก็เปิดไปเลย ไม่อยากลุ้นอะไรแล้วครับ แบบไม่อยากลุ้นอะไรแล้วก็ตามนั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุดสีแล้วก็ชิ้นส่วนของมาครับ โยกหน่อยตรงกลางเลย ปึ๊บได้ชุดสีของมาครับนะ แต่มาก็มีอยู่ตัวเดียวครับใส่แล้วด้วยโอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยครับนะว่าน้องแอนนานั้นต้องทำอย่างไรกดเข้าไปเลย นะโอเคฮะตอนนี้น้องแอนนาก็มายืนโชว์หุ่นงามอยู่ตรงนี้แล้วนะกติกาง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมก็แค่กดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็กด Subscribe สำหรับผู้ติดตามที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผู้ชมใหม่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผู้เล่นใหม่ก็สามารถกดติดตามไว้เลยเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมนะครับดีๆนะครับที่จะมีต่อไปในภายภาคหน้านะครับผมต้องแจกกันเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับพลาดครั้งนี้ก็ไปครั้งหน้าพลาดครั้งหน้าก็ไปครั้งต่อไปอะไรประมาณนี้ครับ อีกส่วนหนึ่งครับสำคัญมากแฮชแท็กครับ ใช้แฮชแท็ก RungCH ครับผมนะเหมือนเดิมเลย แฮชแท็ก RungCH ครับแล้วก็ เว้นวรรคหรือเว้นบรรทัดครับนะเว้นบรรทัดเว้นวรรคให้ชัดเจนหน่อยนะครับผมแล้วก็ ใส่ ID ของเพื่อนครับตามด้วยแพลตฟอร์มครับเพื่อนๆใช้แพลตฟอร์มอะไร Android iOS หรือว่า Steam หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ใส่มาครับนะถ้าเป็นคนไทยก็คอมเมนต์มาสักนิดนึงนะให้พอจะรู้หน่อยว่าเอ้ยนี่เราคนไทยนี่นะคนไทยเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีเท่านี้ครับแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์นะครับ เข้าไปอยู่เขาเรียกว่าสารระบบในการจับนะครับซึ่งผมใช้เว็บไซต์ในการจับนะ ทำให้ถูกต้องแค่นี้ครับก็สามารถจะมีโอกาสได้รับ น้องแอนนาสายแวมไพร์คนขับสายแวมไพร์ของเรานั่นเองนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงท้ายคลิปครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปนะครับผมช่วงนี้เกมก็มีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างค่อนข้างมากมายครับไม่ว่าเรื่องของราคาการขายคืนนะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเวิร์กช็อปที่มีหุ่นไซเรนและฮาร์ปี้เข้ามา การมีเหรียญเพิ่มเข้ามาเป็น Mark 3นะครับก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับ นะเพราะเราเองนั้นเล่นเกมเพื่อความสนุกนะครับไม่ได้เอาไปชิงแชมป์โลกนะทุกคนก็ถือว่าให้ทำใจสบายๆนะครับที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมเป็น creator แล้วผมจะมาพูดแบบนี้ไม่ใช่นะครับผมพูดแบบนี้ในเกือบทุกๆคลิปนะตั้งแต่ผมเริ่มทำเกี่ยวกับเกมนี้แล้วนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ครับเพราะอย่างน้อยเราก็ชอบนะครับในการเล่นชอบหุ่นยนต์ชอบอะไรประมาณนี้เหมือนกันเนาะ สู้ๆครับผมก็จะอยู่เคียงข้างทุกคนไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิป บอกเกี่ยวกับกิจกรรมดีๆครับต้อนรับปีใหม่นะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของผมนะคราวนี้มีเฮแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกให้นะสำหรับสมาชิกนะครับหรือใครที่กำลังคิดจะเป็นสมาชิกครับเตรียมตัวให้ดีเลยนะครับ หรือใครที่โดเนทให้ผมนะครับ เตรียมตัวเลยมีกิจกรรมดีๆแน่นอนครับรับรองว่าแจก แน่นอนครับมีแจก นะ พูดได้คำเดียวว่ามีแจกนะครับให้รอติดตามดูนะครับ สำหรับกิจกรรม วันปีใหม่ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมมาลงไอดีกันเยอะๆนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ